เดือนที่ผ่านมา อากาศร้อนมากนะ ไปที่ไหนที่ไหนก็บ่นกันนะว่าอากาศร้อน ร้อนกว่าที่เคยผ่านมา มันไม่ได้เป็นเฉพาะเมืองไทยนะ เพื่อนบ้านนะ หลายประเทศนี่เขาก็เจออากาศร้อนแบบประเภท ตับแตกเลย แม้กระทั่งฟิลิปปินส์นะ ซึ่งอยู่เหนือนะ อยู่สูงกว่าเมืองไทย ก็ดีหน่อยนะที่สองวันนี้เนี่ยมีฝน แต่บางแห่งฝนก็แรงมากเหมือนกับพายุ ก็ช่วยทำให้อากาศนี้ ร้อนน้อยลง แต่ก็เอาแน่ไม่ได้นะว่ามันจะกลับมาร้อนใหม่เหมือน ที่ผ่านมาหรือเปล่า ก็เถียงกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะเอลนีโญนะ แต่ที่ เห็นพ้องกันส่วนใหญ่คือว่า เป็นเพราะ โลกร้อนขึ้น ปรากฏการณ์โลกร้อนนี่ มันคือสิ่งที่ เราทุกคนจะต้องเจอแล้วก็จะเจอ ไปอีกนานนะหลายสิบปี และนอกจากจะทำให้อากาศมันร้อนขึ้น จนมีคนตายนะเพราะว่า ฮีทสโตรกหรือว่าลมแดดแล้วเนี่ย ผลพวงอย่างหนึ่งนะ หรือผลกระทบอย่างหนึ่งของโลกร้อนคือโรคระบาด โรคระบาดตอนนี้ก็ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะโรคติดเชื้อ โรคที่มีแมลงเป็นพาหะ เพราะว่า พอมันร้อนขึ้นนะ แม้จะร้อนเพิ่มขึ้นนิดเดียวนี่ มันก็มีผลทำให้ แมลงนี่มันเพิ่มจำนวนมากขึ้นได้ และโรคติดเชื้อที่ กำลังมาแรงนะ คือไข้เลือดออก กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย คนตายเพราะมาลาเรียน้อยลงนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาลาเรียนี่ก็เป็นโรคที่ร้ายแรงนะ แต่ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย คนตายเพราะมาลาเรียเนี่ยน้อยลงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงข้ามกับ ไข้เลือดออกนะ มันเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าคิดเป็นตัวเลขก็ยังไม่มากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับมาลาเรีย ยี่สิบปีที่แล้วตาย สองหมื่น นะ ตอนนี้ก็ตายประมาณ สี่หมื่น คน แต่เขาเชื่อว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะ คนเป็นโรคนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะตอนนี้ก็ร้อยล้านคนเข้าไปแล้ว และที่รุนแรงมากนะก็คือที่ ลาตินอเมริกาแถวอเมริกาใต้ ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคนป่วยเพราะโรคนี้เนี่ยห้าแสน แต่ปีที่แล้วนี่เหยียบห้าล้านแล้วเพิ่มขึ้น สิบเท่าตัว และเฉพาะปีนี้ แค่สี่เดือนที่ผ่านมาก็ป่วยไปแล้วเกือบหกล้านคน สิ้นปีก็คงจะ เพิ่มเป็น หรือเพิ่ม มากอีก สองสาม ล้านเป็น เจ็ดแปด ล้าน เมืองไทยตอนนี้คนเป็นโรคมาโรคไข้เลือดออกก็มากขึ้นเรื่อยๆนะ และตอนนี้ก็กำลังเป็นปัญหาที่ต้องจัดการ เพราะว่ามันกำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก มาลาเรียนี่ แพร่ไปทั่วโลกเรียบร้อยไปแล้วหลายปีแล้ว <laughs> เป็นร้อยปีแล้วแต่ว่า โรคไข้เลือดออกนี้ ต่อไปคงจะแพร่ไปยังประเทศเมืองหนาว อเมริกายุโรป เขากล่าวว่าเนี่ยอีกไม่นานเนี่ย คนที่ป่วยเนี่ยอาจจะเป็นระดับพันล้านเลยนะ ไข้เลือดออกเนี่ย อาการนี่มันเป็นยังไงนะ ปวด ปวดมากๆปวดตามข้อปวดกระดูก ไข้สูง แล้วก็ มีเลือดออกนะตามตัว ตามแขน ตาม ขารักแร้ นะ แล้วก็ถ้าเลือดออกมากๆนี่ก็ช็อกตายได้นะ ตายได้เลย ตอนนี้นี่ หลายประเทศเขาก็ พยายามหาทางป้องกัน ที่นิยมทำกันคือว่าเนี่ยกำจัดแหล่งน้ำโดยเฉพาะน้ำนิ่ง เพราะว่าเป็นที่อยู่ของยุงลายนะยุงลายที่มันเป็นพาหะ ไม่เหมือนมาลาเรียนะยุงก้นปล่องนะยุงลายเนี่ยเป็นพาหะ แล้วก็ มันหากินเวลากลางวัน ตรงนี้ยากเพราะมาลาเรียเนี่ย ถ้าว่า ทำให้คนใช้มุ้งมากขึ้น โรคมันก็ลดลงนะอย่างในแอฟริกาเนี่ยเดี๋ยวนี้คนใช้มุ้งมากขึ้นนะ คนป่วยก็น้อยลง แต่มุ้งนี้ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะกับในการป้องกันโรคไข้เลือดออกเพราะว่า ยุงมันกัดตอนกลางวันนะยุงลายเนี่ย คนกำลังทำงาน น้อยคนนะที่จะนอน นอนก็นอนไม่ได้มันร้อน ถ้าใช้มุ้ง หลายประเทศนี่ก็ ต้อง ใช้กำลังคนมากนะในการกำจัดแหล่งพาหะ รวมทั้งการฉีดยา ฆ่าแมลงเช่น ดี ดี ที แต่ว่าใช้เงินเยอะ สิงคโปร์นี่เป็นที่น่าสนใจนะ ขนาดสิงคโปร์นี่ เขา สุขาภิบาลดี นะคนมีความรู้ปรากฏว่าไข้เลือดนี่ก็ระบาดมากขึ้น แต่ก่อนก็ใช้วิธีนี้แหละนะ ส่งเจ้าที่ไปกำจัดแหล่งน้ำ อันไหนที่เป็นน้ำนิ่งก็จัดการ ภาภาชนะบรรจุน้ำก็มีฝาปิด ฉีดยา ประเภท ดี ดี ที แต่ตอนหลังเขาบอกว่ามันใช้เงินเยอะ เขาใช้วิธีใหม่นะไฮเทคนะ เลี้ยงยุงนะ เพราะยุง ที่มี เชื้อแบคทีเรีย ไอเชื้อแบคทีเรียที่ติดมากับยุงเนี่ย มันสามารถจะกำจัดไวรัสเดงกีได้ไวรัสเดงกีทำให้เป็นโรคไข้เลือดออก ไวรัสเข้ามาในตัว ยุงลาย บอกว่าถูก แบคทีเรียกำจัด ก็ทำให้ยุงลายไม่เป็นพาหะของ ไข้เลือดออก วิธีนี้ช่วยทำให้ไข้เลือดออกใน สิงคโปร์นี่ลดลงไปเยอะเลย ต่อไปอาจจะเป็นที่นิยมในเมืองไทยก็ได้ อันนี้เนี่ยปกติเวลาเราพูดถึงไข้เลือดออกเนี่ยเรามักจะพูดถึง มักจะพูดกันเวลาฤดูฝนนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแม้ฤดูฝนยังไม่มาเลย เพราะว่าคนก็ติด โรคไข้เลือดออกไปแล้ว ที่วัดนี้ก็มีนะตอนนี้มีพระติด ป่วยเพราะโรคไข้เลือดออก ทั้งที่ช่วงเดือนสองที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่มีฝนเลย เพราะนั้นก็ต้องระวังนะอย่าไประวังเฉพาะฤดูฝนนะเดี๋ยวนี้ฤดูร้อนนี่ก็ต้องระวังแล้ว ไข้เลือดออก วัดเรานี่ก็ต้องระวังนะ ถ้ามีแหล่งน้ำมี ภาชนะ นะ ที่ไม่มีฝาปิดเนี่ยก็ต้องหาฝาปิดไว้ แล้วก็ระวัง ถ้าเกิดโดนยุงกัดนี่ เกิดป่วยขึ้นมาเป็นไข้ขึ้นมาต้องพิจารณาแล้วนะว่า เป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า แล้วถ้าไข้สูงนี่จะไปกินแอสไพรินนะแอสไพรินนี่มันเป็นตัวละลายลิ่มเลือดทำให้เลือดออกง่าย อาการยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ถ้าจะลดไข้ก็ต้องใช้พาราเซตามอลนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรู้เอาไว้นะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปละไอ้โรคไข้เลือดออกไม่ใช่แค่โควิดหรือว่าหวัดเท่านั้น เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยชาพันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ วันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหวกล่าว มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ